พวกเราเกิบ
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะลองมาเป็นคนเก็บขยะ1วันนะครับเฮ้ย
เย้
มาดูกันซิว่าเราจะรวยแค่ไหนนะครับผมเราจะได้เงินไปซื้อมาม่านะครับ
โอ้โหฉันว่าหาของกินเลยดีกว่าเจ้ากบไม่ต้องเอาตังค์ไปซื้อหรอกเว้ย
เฮ้ยคืออะไรนายหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเอาขยะมากินงั้นแหละ
ใช่เจ้ากบนายไม่เคยกินเหรอเจ้ากบ
ฉันไม่ได้เป็นคนโซโมแบบนายนะก็เกมนี้ทุกคนครับจะเป็นเกมที่จะให้เรามาเก็บขยะตรงด้านหลังนี่นะทุกคนครับดูสิโอ้โหนี่มันคือเมืองที่คนทิ้งขยะมากที่สุดในโลกใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเมืองนี้ไม่มีถังขยะหรือไงเนี่ย
นั่นสิเราก็ต้องมาเก็บกันนะครับผมนี่วิธีเก็บก็คือเดินไปแบบนี้เลยเห็นไหมนี่ขยะก็หายไปแล้วนะครับผม
โอ้โห
และหลังจากขยะเต็มแล้วนะครับเราก็ไปทำการขายขยะกันเลยดีกว่านะ นี่กดขายตรงนี้เลยเราก็จะได้เงินมานะครับผมประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย ฉันอยากเก็บรถจังเลยเจ้ากบ
เอ้ยอันนี้รถเป็นขยะหรือเปล่าต้องลองดูไม่น่าใช่นะครับผมแล้วตรงนี้มีหมวกด้วยคืออะไรวะเนี่ยลองเก็บดูสิเก็บได้ไหม
โอ้
ไอ้
เฮ้ย
<laughs> โอ้โหของฉลามนั่นมันคืออะไรวะเนี่ยฮะ
ของฉันจะกับผ้าคาดหัวเจ้ากบ
เอาล่ะทุกคนครับมาเก็บตรงนี้เลยนะครับเก็บให้เต็มนะครับผมและเงินที่เราได้มาในทุกคนครับสามารถเอาไปอัปเกรดของได้นะครับนี่เราเดินมาขายตรงนี้ก่อนแล้วเรามาอัปเกรดของตรงนี้ได้นะครับผมอัปเกรดตรงนี้เลยนะครับผมจะมี2อย่างให้อัปเกรดคือเป็นเรดาร์การเก็บขยะนะครับก็คือเรดาร์จะกว้างขึ้นส่วนนี้คือเป็นกระเป๋าให้เราเก็บนะครับก็คือจะเก็บขยะได้มากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวผมมาทำการซื้อเรดาร์ใหญ่ขึ้นก่อนแล้วกันนะทุกคนครับอันนี้คือ48บาทใช่ไหมโอเคซื้อเลยอันนี้28บาทใช่ไหมซื้อ28กันแล้วกันโอเคทุกคนครับซื้อ28ไปก่อนแล้วก็มาเก็บขยะกันต่อไป ฉลามอย่ามาแย่งนะเว้ยนี่ฉันจะเก็บตรงนี้
เฮ้ยแย่งเจ้ากบฉันชอบเก็บขยะ
เอ้ย
แย่งให้หมดเลย
เนี่ยของเต็มเร็วมากทุกคนครับมาขายเลยช่วงแรกก็จะเต็มเร็วแบบนี้แหละทุกคนครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเรามีกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นก็จะเก็บขยะได้มากขึ้น
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมหาไม่เจอเลย
นายกำลังหาอะไร
ฉันหาแว่น Ophtus นะสิเจ้ากบ
เอ้ยนายจะบ้าหรือเปล่าแว่นนั้นดีจะตายใครจะมาทิ้งแว่น
เนี่ย
Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวีตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบายใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด100 บาทด้วย เก็บตัวนี้ทุกคนครับมาขาย มีประมาณนี้เลยทุกคนเกมนี้เมืองนี้ขยะมันก็โผล่มาเรื่อยๆนะเนี่ยไม่มีหายไปเลย
แถมไม่มีคนสักคนด้วยนะเจ้ากบ
แล้วใครเขามาทิ้งมาเนี่ยจะว่าไปขอถามฉลามหน่อยว่าในทะเลนายนี่มีขยะเยอะไหม
โอ้โหเรียกได้ว่าเต็มทะเลเลยเจ้ากบ
เป็นฝีมือมนุษย์ใช่ไหมที่ทิ้งไปนะ
ใช่ก็ฝีมือของมนุษย์ชั่วๆนะเจ้ากบ
เฮ้ย
เอ้ยลำบากใจจริงๆเลย
นั่นแหละนะเป็นฉลามก็ลำบากเงี้ยแหละ นี่ขายตอนนี้มีเงินอยู่240ทุกคนครับมาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะผมจะมาซื้อนี่ราคา118บาทใช่ไหมส่วนอันนี้คือ 1,000 ทุกคนครับใช้ Robux ซื้อเหรอเอ้ย49 Robux จะสามารถเก็บขยะได้ 1,000 นะครับเอ้ยฉลามซื้อมาไม่ดูน่าซื้อมาเลยนะเก็บขยะได้ตั้ง1,000เลยนะเนี่ยถังขยะเนี่ย
ไม่เป็นไรเจ้ากบฉันเก็บของฉันเนี่ยแหละ
อ๋อคือนายไม่อยากเสีย Robux ว่างั้น
ใช
โอ้ยขี้เหนียวเอ้ยงั้นฉันเติมอันนี้แล้วนายซื้อมาม่าฉันไหมเลี้ยงมาม่าฉันหน่อยนะ
่ โอ้ยได้เลยเว้ย
49 Robux นะครับผมโอเคเติมเลยอย่าลืมเลี้ยงมาม่าฉันด้วยนะเว้ย
เฮ้ยใครสัญญากับนายเจ้ากบ
เอ้ยตอนนี้ผมสามารถเก็บขยะได้ 1,000 นะครับผมโอ้โหเก็บยาวไป เก็บเลยตรงนี้มันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยตรงนี้ครับผมอันนี้ยังไม่สนใจนะยังไม่สนใจนี่เก็บตรงนี้ปึ๊บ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 
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
หัวของนายเจ้ากบ
เอ้ยหน้าตาน่ารักมากเลยทุกคนครับโอ้ย
นายไม่ใช่กบแต่นายเป็นไก่แล้วเว้ยเจ้ากบ
เอ้ยเอาว่ะ กบย้ายสายพันธุ์ตรงส่วนนี้คืออะไรครับผมเป็น shop นะครับแล้วก็มีคนรวยมาขายของใช่ไหมนี่โอเคลองดูซิอ๋อก็จะมีของที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับผมโอ้โหเราจะไม่เติมนะขี้เกียจเติมนี่ใช้คำว่าขี้เกียจด้วยนะของจริงคือไม่มีตังค์
โอ้โห ความลับถูกเปิดเผย
และเกมนี้เขาก็ใจดีนะฉลามนะเขาแจกโค้ดให้เราด้วยเว้ย
โอ้โห โค้ดคืออะไรเหรอเจ้ากบเอามาให้ฉันด่วนๆเลยเว้ย
นี่โค้ดคืออันนี้เลย 500,000K visit ทุกคนครับโอเคครับกดไปเลยเราจะได้บวก speed มา15นาทีนะครับโอ้โหเดินโคตรเร็วเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหโคตร speed จริงๆนี่เก็บเก็บเก็บอย่ามาแย่ง โอ้ดูดิขยะเต็มเลยเก็บเลยทุกคนครับ เก็บขยะรักโลกแถมได้ตังค์อีกต่างหากว้าว
เดอะแฟตทำอาชีพเสริม
จะว่าไปสัตว์เลี้ยงนี่มันต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยเห็นมีสัตว์เลี้ยงสุ่มด้วยทุกคนครับมาดูตรงนี้สิสัตว์เลี้ยงนี่คือใช้50บาทใช่ไหมอันนี้ส่วนนี้เป็นขาย YouTube ใช้150นะครับผม อันนี้ก็150เดี๋ยวดูซิโอ้ งั้นผมลองสุ่มอันนี้แล้วกันนะลองสุ่มดูซิได้ตัวอะไรมาดูซิโอ้โหได้ไปเอ้ย legendary เลย
จริงเหรอเจ้ากบ
เออ legendary เอามา legendary ทุกตัวนี่หว่าตรงนี้
<laughs>
โอเค
เอ้ยมันใช้ Robux สุ่มหรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่มันใช้เงินธรรมดาสุ่มไว้150
ไหนขอดูหน่อยเว้ย
นี่นะมาสุ่มในตรงนี้150เองโคตรถูก status สัตว์ก็คือจะบวกอะไรนี่บวกการเก็บคูณ1นะครับแล้วก็บวกการขายคูณ1นะครับผมโอเคเก็บขยะกันต่อไปตึ๊บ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 ไอ้ฉลามเราไม่ต้องทำอาชีพเก็บขยะแล้วไหมเรามาเก็บรถไปขายดีกว่าไหม ขโมยเลยเนี่ยขโมยไปเลย
โอ้ย โอ้โหเจ้ากบนายอยากเป็นโจรหรือไงเล่า
เออใช่
อ้าวโอ้โหฉันขอโทษที่ฉันถามเจ้ากบฉันผิดไปแล้วเหม็นอะไรวะเนี่ยนายได้กลิ่นไหมเนี่ยอย่างเหม็นเลย
ขยะฉันเองแหละเนี่ยเห็นไหม
เจ้ยฉันว่าไม่ใช่ขยะนายหรอกเจ้ากบนี่มันกลิ่นตัวนายชัดๆเอ
ไม่ใช่มันคือข้ยะฉันไม่ใช่ฉลามตัวเหม็นอย่างนายนะเว้ย
ย นี่นายเก็บขยะเหม็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออดีก็ดูดีมีเศษซากขยะบูดเน่าเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าเผลอกินนะเจ้ากบฉันเป็นห่วง
ใครจะไปกินวะนายก็พูดไปเรื่อยตอนนี้ผมเก็บขยะได้เต็มแล้วทุกคนครับก็คือ 1,000 นะเราจะไปขายกันเลยดีกว่าแน่ โอเคมาขายตรงนี้มีเงิน 1,000 แล้วรู้สึกว่าจะมีปลดล็อกไปโลก2ด้วยนะครับผมคือตรงนั้น 1,000 บาทโอเคผมซื้อเลย นี่ไม่รอฉลามหรอก
เฮ้ยรอฉันก่อนสิเจ้ากบเฮ้ยอย่าพึ่ง
นายมีเงินเท่าไหร่
ฉันมีอยู่410 บาทเจ้ากบ
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปวะเนี่ยโคตรนานเลยฉลามแล้วดูโลกต่อไปทุกคนครับเป็นโลก UFO ตกนะครับผมโหน่าไปมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปก็แล้วกันนะรอฉลามก่อนก็ได้ตรงนี้คือเป็นอะไรครับผมนี่อ๋อต้อง rebirth ใช่ไหมถ้า rebirth คือเราจะได้ตรงนี้และการ rebirth คือต้องเท่าไหร่การ rebirth ต้องจ่าย 100B นะครับผมเฮ้ย
เฮ้ย1,000แล้วเว้ย
โอเคไป map ต่อไปเลยทุกคนมาซื้อ map นี้เลย1,000โอเคครับมาเก็บขยะตรงนี้ว้าวนี่คือจุดที่ UFO ตกนะครับผมมา
มีกัมมันตภาพรังสีไหมเนี่ย
ไม่รู้มาเก็บก่อนไม่สนไว้หาเงิน
<laughs>
เก็บไปตรงนี้เอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยว้าวเป็นหมวกแตงโมเก็บมาสิ โอ้โหโคตรเข้าเลยฉลามดูสิ
กลมกลืนมาก
<laughs> กบสายพันธุ์แตงโม
เออเอาด้วยเจ้ากบ
ไหนดูสิ
เออเป็นไง
เอ้ย
<laughs>
หัวนายนี่มันใหญ่เกินตลอดเลยว่ะเก็บตรงนี้โอเคเอามาเดินตามทำไมเนี่ยฮะ
<chuckles>
กดขายนะทุกคนครับแล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้เลยอัปเกรดวงนะครับผมดูซิว่าตอนนี้สามารถซื้ออะไรได้บ้างอันนี้ 1,000 บาทนะครับผมได้16วงใช่ไหมเนี่ยโอเคซื้อเลยทุกคนครับอันนี้ดูซิใหญ่แค่ไหนเอ้ย ใหญ่ขึ้นเยอะเลยดูซิลองเปรียบเทียบดูโอ้โห ของฉลามนี่เล็กนิดเดียวนะครับเก็บขยะโดยใช้โทรจิตนะครับผมตรงนี้โอเคเก็บไปเก็บต่อไปเรื่อยๆนะหาเงินต่อไปทุกคน
เนี่ยถ้าเราเอา UFO ไปขายเนี่ยฉันว่าเรารวยเลยนะเจ้ากบ
นั่นสิกิโลละกี่บาทวะเนี่ย UFO เนี่ยเศษเหล็กเนี่ยไอจะขายไม่ใช่ปัญหาหรอกไอแบกไปนี่แบกไปยังไงดี
เฮ้ยก็ใช้นายยังไงเรานายแรงเยอะนี่นาเจ้ากบ
โอ้โห ฉันไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะเว้ยฉันคือกบธรรมดา
เอ้ยนายคือกบแมน
เบ้ในโลกนี้จะมีสัตว์ให้เราสุ่มด้วยนะครับผมมาดูซิว่าใช้เท่าไหร่อันนี้ใช้ 1,000 นะครับอันนี้ 3,000 โอเคนี่300เดี๋ยวเราไปเก็บเงินก่อนแล้วกันนะขยะเต็มแล้วทุกคนครับโอเคไปขายแล้วก็มาสุ่มสัตว์300กันเลยดีกว่านะตรงนี้ดูซิจะได้ตัวอะไรครับผม มา ได้เป็นตัว common มานะ parrot นะครับแล้วก็สุ่มอีกนี่เอาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยฉันได้ตัวเดียวกับนายเลยเจ้ากบ <chuckles>
เอ้ยฉันได้ตัว epic มาดีอ่ะโอเค
เฮ้ย
ใส่ก็มีตามนี้นะครับผมใส่ตัวที่ดีที่สุดไปเลย3ตัวนี่มีเหล่าสมุด3ตัวและโคตรหล่อที่โอเคเก็บตาขยะเต็มแล้วมาขายตรงนี้แล้วทำอะไรต่อดีวะลองสุ่มไข่1,000ดูซิอ่ะสุ่มเลยทุกคน โอ้ได้ตัวนี้มา epic นะครับโอ้โห
เฮ้ยเจ้ากบอีเวนต์ขึ้น
Shark Attack เอ้ยโจมตีฉลามเอาเลยกดโอเคดูซิจะเป็นไงอีเวนต์มันขึ้นมาบ่อยเลยทุกคนครับลองเล่นดูบ้าง
เอออ้าว
เอ้ยมีฉลามมาโอ้ อ้าวต้องทำไง หลบอ่ะ
ฉันว่าเราต้องหลบวะเจ้ากบเฮ้ย
เราต้องเดินหลบใช่ไหมโอเคเดินหลบก่อนโอ้โหดูดินี่คือเผ่าพันธุ์ของนายฉลามบอกเขาอยู่สิ
เฮ้ยหยุดนะหยุดฉันเองเฮ้ย
เอ้ ยเอา ฉันล่วงน้ำ
โอ้ยฉันจะล่วงตามนายแล้วเจ้ากบ
<laughs> อ๋อเป็นเหมือนมินิเกมให้เล่นประมาณนั้นแหละทุกคนครับก็คือให้หลบฉลามใช่ไหม
ตายแล้ว
เอ้ยเป็นไงบ้าง
เออไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะเจ้ากบ
เอ้ย มีเงินอยู่ทั้งหมด 5,000 แล้วตอนนี้ ซื้อนี่นะครับผม19นะครับระดับ19 4,900นะครับผมโอเคซื้อเลย map ต่อไปใช้เงินทั้งหมด 75,000 ยังไงเหรอโอ้โหใช้เยอะมากเงิน 75,000 นี่อาจจะหาไม่ยากหรอกแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ100 ล้านปี
โอ้ยนี่นายเรียกว่าไม่ยากเหรอเจ้ากบ
<laughs> ฉลามรุ่นที่4คือเกมนี้เขาก็มีให้เราคลายเครียดนะคือโดด obby เล่นเว้ยตรงนี้สามารถโดด obby เล่นได้นี่เด้อ
โอ้โห
นี่กระโดดเหยียบถังขยะอะไรพวกนี้ไปนะครับผมเป็นการโดด obby โอ้โห ขนาดเราเล่นเกมอื่นยังได้เล่น obby ว่ะเป็นไง
โอ้ยนี่คือโชคชะตาของเทพ obby สินะเนี่ยอ้าว
เทพล่วงลงมาแล้วไม่นะทุกคนตอนนี้ speed กำลังจะหมดแล้วนะครับไม่
เฮ้ยเจ้ากบโดด obby ถ้าผ่านมีรางวัลด้วยนะเว้ย
เอ้ยรางวัลคืออะไรกัน
เออมันคือตังค์เจ้ากบ
เฮ้ยกี่บาท
ฉันได้มา900
เอ้ยทำไมเยอะจังเลยวะ ไหนเขาลองโดดดูซิ นี่แบบโดดแบบเซียนนะครับผมปึ๊บปึ๊บโอ้เซียนมากตั้งสมาธิ ไม่วู่วาม
ระวังนะเว้ยเจ้ากบไม่มี save นะเจ้ากบ
ใช่ตกทีก็ต้องเดินใหม่ประมาณนี้เก็บรางวัลไป เอ้ยได้มา 1,000 เลยเหรอ
โอ้โหได้เยอะกว่าฉันอีกนะเนี่ย
เขาบอกว่าฉันเก่งเกินไปได้เลย1,000
<laughs>
โอ้น่าจะมีเงินให้เราเก็บเรื่อยๆนะ
นี่สินะวิธีปั๊มเงิน
ใช่ใช้ความเก่งของเราให้เป็นประโยชน์ไง นี่เก็บตรงนี้ได้ครับผมโอเค 2,000 ตรงนี้ ก็คือเดินเก็บไปเรื่อยๆได้นะครับเท่าที่เราจะเดินไหวเลยไม่ได้ยากมากนะตรงนี้โอเคปึ๊บ
เฮ้ยตกอะ
เอ้ยตกเหมือนกันผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 14,000 นะผม จะมาสุ่มสัตว์ตรงนี้แล้วกันนะในราคาใบละ 3,000 โอเคมาสุ่มเลยสัก3ตัวดูซิจะได้ตัวอะไรบ้าง 3,000 ตัวแรกคือ common โอ้ยตัว2อะไรทุกคน ตัว2คือ common อีกแล้ว
เฮ้ยฉันได้แล้วเว้ยเจ้ากบ
โอ้โหดีใจด้วย
เฮ้ยดวงมาจริงๆเลย
ดีใจด้วยฉันได้ common 3ตัวเป็นไงล่ะใส่ตัวที่ดีที่สุดไปนะครับเราจะมาซื้อกระเป๋าใหม่กันบ้างนะทุกคนครับของเริ่มเต็มไวแล้วโอ้นี่คือ Infinity นะใช้ Robux 399 ในการซื้อผมไม่ซื้อไม่มีตังค์อันนี้ราคา 8,000 ทุกคนครับจะสามารถเก็บขยะได้ 3,000 นะโอเคซื้อเลยตรงนี้ 3,000 แล้วก็เก็บต่อไปนะครับผมขยะด้านซ้ายก็มีโปรโมชั่นมาบอกนะว่าถ้าคุณซื้อนี่คุณจะได้นี่นะโอ้โหดูสิเอาของมาหลอกล่อ ตอนนี้ผมมีเงิน 70,000 แล้วทุกคนครับหลังจากเก็บขยะไปประมาณ5ชั่วโมงนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะสามารถเก็บขยะไปโลกนู้นได้แล้วนะครับผมโอเคเก็บต่อไปนะมาขายตรงนี้เรียบร้อยสามารถซื้อได้แล้วฉลามนายมีเงินกี่บาทตอนนี้
ฉันมี50,000เว้ยเจ้ากบ
โอเคเก็บต่อไปนะ คนจนแบบนายก็อย่างเงี้ยแหละเก็บขยะได้ไม่เยอะ
เฮ้ยรอฉันก่อนเถอะเจ้ากบ
เอ้ยเสียงขำแบบนี้แสดงว่าเงินครบแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเจ้ากบ
ไปโลกต่อไปเลยโลกที่3ยังไม่เคยดูเลยทุกคนครับว่าโลกนั้นคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูซิแต่มองแบบนี้คือโหทะเลทรายแน่นอนมีบอระเพ็ดแบบนี้
โอ้โห ฉันขออยู่โลกนี้ได้ไหมเนี่ยร้อนเหลือเกินโลกนั้นเจ้ากบ
เอ้ยโอเคลองไปดูซิมาเลยฉลามมาโอ้โหร้อนเหลือเกินแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให้เราสุ่มตรงนี้ครับผมดูซิราคาเท่าไหร่ ราคา 20,000 กับ 250,000 โอ้โหทำไมมันต่างกันอย่างไรวะเนี่ย แล้วดูตรงนี้สิมีฟอสซิลอะไรก็ไม่รู้นี่ สามารถเก็บได้ไหม น่าจะเก็บไม่ได้หรอกทุกคนครับโอเคประดับเฉยๆนะ
นี่ถ้าฉันตายไปฉันจะกลายเป็นฟอสซิลเท่ๆแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่นายเป็นแค่ฉลามที่จมอยู่ใต้ทะเล
แต่ฉันอยู่บนบกนะเจ้ากบตอนเนี้ย
<laughs> ซื้อนี่เลย 6,000 ในราคา 13,000 โอเคครับซื้อเลยเก็บขยะได้ 6,000 ฉลามดูโลกต่อไปสิใช้เงินทั้งหมด 5M นะ <laughs> เห็นเราเป็นใครกันนะเราแค่เป็นคนเก็บขยะนะต้องใช้เงินขนาดนี้เลยเลย ทุกๆวันนี้ก็กินแต่มาม่าอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ย
แล้วจะเอาเงิน5 ล้านมาจ่ายไงวะแน่
โอ้ฉันว่าถ้าจะหาเงิน5 ล้านก็คงต้องปล้นคนแล้วล่ะเจ้ากบ
เอ้ยโอเคเดี๋ยวมาสุ่มสัตว์ดีกว่าทุกคนครับตรงนี้ 20,000 นะดูซิว่าจะได้ตัวอะไรขอตัวดีๆเธอ Legendary ได้ไหม Legendary โอ้ได้ Epic มานะผมโอเคก็ยังดีวะ Epic 20% นะ
เอาด้วย
แล้วก็มาใส่สัตว์ตรงนี้เลยครับใส่ตัวที่ดีที่สุดนะครับผมตัวที่สุ่มได้เมื่อกี้คือ status คือเก็บคูณ15นะครับผมส่วนขายนี่คือคูณ 1.2 นะครับคือทำให้เราเก็บได้เยอะขึ้นใช่ไหมโอ้โหเก็บได้เร็วมากอ่ะปึ๊บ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 โอ้โหเต็มเร็ว
แค่เดินผ่านก็เต็มแล้วนะเนี่ยเจ้ากบ
ใช่ต้องซื้อกระเป๋าใหญ่ๆเพิ่ม
ตรงนี้เว้ย
เฮ้ยตรงนี้คือไอ้ฉลามโอ้ฉลามดูสิจะได้เป็นสายพันธุ์เดียวกับนายแล้วเว้ยเอ้ย
โอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่สายพันธุ์ของฉันนะเจ้ากบ <laughs> เรามีสวัสดิการมาให้นาย
เฮ้ย เป็นฉลามทีรู้สึกอ้วนเลยวะ
<laughs>
เอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะอาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราจะหาเงิน 5M นี่คือต้องใช้เวลานานมากนะแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะพอดีธุรกิจรัดตัวนะครับผม
เฮ้ยธุรกิจขายมาม่าเหรอเจ้ากบ <laughs> แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35
เฮ้ย
บาทเท่านั้น
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
bye bye จับรถไว้ดีๆนะเว้ยจะไปแล้วนะ
โอเคไปออกรถเลย
ปู หน่อยเอียดเอียดอูดอูด ยกล้อยกล้อโอ้
โอ้ย